สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ช่อง Woman Gardening จะพาทุกๆคนมาชมต้น black sapote giant matt ค่ะ black sapote ผลไม้พุดดิ้งช็อกโกแลต หรือลูกพลับช็อกโกแลต ประเทศอินโดนีเซียมี black sapote สองสายพันธุ์คือ black sapote แบบธรรมดา หรือผล black sapote ลูกเล็กพื้นบ้าน และ black sapote จัมโบหรือ black sapote giant matt นั่นคือ black sapote แบบผลใหญ่ ต้น black sapote ต้นนี้แสงแดดส่องลำต้นไม่ทั่วถึง ทำให้ใบและผลมีลายเยอะมาก แถมพี่สาวซึ่งเป็นเจ้าของเขาไม่เคยดูแลและไม่เคยตัดแต่งกิ่ง และช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วย ทำให้ศัตรูพืชยิ่งเยอะมากกว่าเดิมค่ะใบของ black sapote ทั้งสองสายพันธุ์ ส่วนตัวจากที่สังเกตใบจะเหมือนกันไม่แตกต่างกันเลย ส่วนลำต้นรู้สึกว่า black sapote สายพันธุ์จัมโบลูกใหญ่ ลำต้นจะใหญ่และโตเร็วมากหลายเท่า เมื่อเทียบกับ black sapote พื้นบ้านค่ะผล black sapote เยอะมาก มีทั้งดอกและผลน้อยผลใหญ่ค่ะน้ำที่อยู่ในขวดพลาสติกที่แขวนอยู่นั้น คนที่นี่เขาเอามาทำเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้เหมือนกับบ้านเราเลยค่ะรอบๆบ้านของพี่สาวค่ะเรามาดูใบของ black sapote giant matt ใกล้ๆกันค่ะ แมลงศัตรูพืชเยอะมากๆ ต้น black sapote ต้นนี้ ตอนนี้มีอายุสองปีกว่าเกือบสามปี แต่ลำต้นไม่ธรรมดานะ เพราะลำต้นอ้วนใหญ่เหมือนกับต้นมะม่วงเลยค่ะ ลูก black sapote ผลนี้ผลใหญ่มาก น่าจะเต็มหนึ่งจานค่ะ ราเยอะมาก ไม่มีคนดูแลเสียดายแทนค่ะ สองปีกว่าเกือบสามปี ลำต้นใหญ่ไหมคะ
Ayam. Ayam, Mama, ayam.
อย่า
Ayam.
ลูกใหญ่จริงๆเลยค่ะ ลูกนี้ยังโตไม่เต็มที่ค่ะ Satu, dua, tiga. Black Sapote Jumbo หรือ black sapote giant matt ผลใหญ่ไร้เมล็ดค่ะ
Aku belum pegel.
ค่ะ หลังจากชม black sapote giant matt ที่บ้านพี่สาวกันแล้ว ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปสวนกันค่ะ ไปดูต้น black sapote แบบธรรมดาชนิดธรรมดาที่ก่อนหน้านี้ที่ได้ถ่ายคลิปไว้ ตอนนี้เราไปดูกันว่าต้น black sapote ที่สวนจะมีผลไม้ตลอดฤดูหรือเปล่า เหมือนกับเมื่อก่อนนะคะ เพราะว่านานแล้วไม่ได้ไปสวน อาจจะประมาณ หกเดือนได้แล้วค่ะที่ไม่ได้ไป เราไปดูกันค่ะ ปุ๋ยมูลสัตว์หมักค่ะ เรามาถึงที่หมายกันแล้วค่ะ ต้น black sapote พื้นบ้านของเรายังคงออกผลให้ตลอดไม่หยุดจริงๆค่ะ ไม่รู้ว่ามีผลแก่บ้างหรือเปล่า เดี๋ยวหาก่อนค่ะ ลำต้น black sapote มีผลทุกไซส์เลยค่ะ วันนี้ได้ถ่าย black sapote ทั้งสองสายพันธุ์ได้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ